สวัสดีค่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นสกูชี่เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปมหกรรมกล่องสุ่มกันนั่นเองนะคะ ทุกคนคืออะไรนะคะ คือเรานะคะจะจัดกล่องสุ่มซึ่งแบบว่าเราไม่ได้ขายมานานมากๆนะคะ จะเป็นกล่องสุ่มราคาสกูชี่เนาะเราจะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 แบบเลยนะคะ จะมีกล่องสุ่มสกูชี่100 บาท กล่องสุ่มสกูชี่1,000 บาทนะคะ กล่องสุ่มสกูชี่บัน30 บาท และกล่องสุ่มเครื่องเขียนราคา 200 บาทค่ะ รายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับกล่องสุ่มนะคะ ค่าส่งเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ เป็นส่งแฟลตเนาะ กล่องต่อไปบวกเพิ่ม 10 บาทนะคะ เป็นประมาณนี้สำหรับรายละเอียดค่าส่ง ส่วนสกุชี่นะคะ ชิ้นที่อยู่ในกล่องสุ่มบางชิ้นอาจมีตำหนิจากโรงงานหรือจากการเก็บรักษาอะไรอย่างนี้ขอคนรับได้นะคะรับได้ตรงนี้เนาะ เพราะกล่องสุ่มทุกกล่อง คือปกติสินค้าแล้วเราถูกมากแล้วนะคะ กล่องสุ่มทุกกล่องไม่มีต่ำกว่าราคาเลยสักกล่องเดียวค่ะ เดี๋ยวไปดูแต่ละแบบกันเลยเนาะ มากันเลยนะคะทุกคนสำหรับกล่องสุ่มกล่องแรกนะคะ จะเป็นกล่องสุ่มราคา 100 บาทนะคะ จะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ไซส์เนี่ยจะอยู่ประมาณ2A นะคะ หรือถ้าใครได้รับสินค้าชิ้นใหญ่หน่อยเนี่ยจะได้เป็นกล่องไซส์ 2B นะคะ ตัวนี้นะคะราคา 100 บาทได้สกุชี่ 1-2 ชิ้นนะคะ เราจะแจ้งเอาไว้ให้เลยนะ 1-2 ชิ้นนะคะ ก็ ทุกชิ้นเนี่ยส่วนมากราคาตรงนี้จะเกิน 100 บาทอยู่แล้ว ถ้าชิ้นไหนที่ไม่เกินก็จะได้เพิ่มเป็น 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งปกติถ้าลูกค้าได้เนี่ยก็จะได้ราคาประมาณ 120 บาทขึ้นไปถึง 390 บาทเลยนะคะสำหรับกล่อง 100 บาทนะ ทุกคนคิดดูมาลุ้นแจ็คพอตกันนะคะ แต่คือรับรองเลยว่าทุกกล่องเนี่ยคือมันแบบคุ้มแน่นอนไม่มีต่ำกว่าราคานี้แน่นอนเลยนะคะ แจ้งไว้ก่อนเลยนะ ราคากล่องละ 100 บาทนะคะ สามารถกดแคปภาพหน้าจอแล้วมาทักมาสั่งได้เลยนะคะ ค่าส่งกล่องละ 50 บาทนะคะ ซื้อกล่องต่อไปก็บวกเพิ่มกล่องละ 10 บาทนะคะ สำหรับกล่องต่อมานะคะ คือกล่องสกุชี่กล่องสุ่มสกุชี่ราคา 1,000 บาทค่ะทุกคน เราเอากล่องให้ดูนะ สำหรับตัวกล่องนะคะจะเป็นไซส์นี้เลยค่ะ หรือไซส์ C+8 นะคะ หรือบางคนเนี่ยจะได้สกุชี่ชิ้นใหญ่หลายชิ้นเยอะมากๆนะคะ กล่อง C+8 ก็จะใส่ไม่พอค่ะทุกคน เราก็มีเตรียมไว้เรียบร้อยเลย อันนี้คือกล่อง F นะคะ กล่อง F ที่แบบว่าแขนพิมพ์เท่านี้ คือมันใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวจะมาเทียบกับกล่อง 2A ให้ดูนะคะ ก็คือเนี่ยทุกคน น้องคือเล็กมากๆ เท่านี้ <laughs> นะคะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นกล่องราคา 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเท่านั้นทุกคนจะได้สกุชี่เนี่ยประมาณ 5-6 ชิ้นขึ้นไปจนถึง 12 ชิ้นเลยนะคะ แล้วแต่เลยนะว่าทุกคนจะได้อะไรนะคะ จนถึง 12 ชิ้นเลย ก็คือคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 แน่นอนนะคะ จะราคา 1,200 ถึง 3,000 บาทนะคะ ลุ้นไปเลยว่าจะคุ้มเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ คือคุ้มแน่นอนอันนี้รับประกันนะคะ 1,200 บาทถึง 3,000 บาทนะคะสำหรับกล่อง 1,000 เนาะ แล้วก็แจ้งไว้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ซื้อกล่อง 1,000 นะคะ ค่าส่ง 50 บาทเหมือนกันนะ ใครที่ซื้อกล่อง 1,000 2 กล่องนะคะ รับฟรีไปเลย น้องสกุชี่มิกกี้แฟมิลี่นะคะ จำนวน 1 กล่องนะคะ มูลค่าอีก 90 บาทนะคะ แล้วยังไม่พอบวกโปรส่งฟรีไปด้วย จากที่ต้องเสียค่าส่ง 60 นะคะสำหรับ 2 กล่อง แล้วก็อันนี้รวมเป็น 150 บาทคุ้มมากๆนะคะ ใครที่แบบเน้นลุ้นเน้นสุ่มชอบสุ่มมากๆ จัดไปเลย 2 กล่อง แถมบวกส่งฟรีด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ เป็นกล่องสุ่มบันค่ะ ซึ่งไม่ได้หมดเท่านี้นะคะอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มบันแบบธรรมดาทั่วไปก็คือนี่เลยนะคะ มูลค่าทุกชิ้นจะอยู่ที่ 90-120 บาทนะคะ กล่องจะเป็นไซส์นี้นะคะ แต่กล่องสุ่มของเราเนี่ยราคากล่องละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ คือกล่องละ 30 บาทถูกมากนะคะ แล้วก็ค่าส่งเนี่ยจะเริ่มต้นที่กล่องละ 40 บาทนะคะสำหรับกล่องสุ่มบันเพราะว่าพิมพ์ทำให้น้องงบน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ซื้อกล่องถัดไปบวกเพิ่ม 10 บาท 10 บาทนะคะ โอเคค่ะ สำหรับแจ็คพอตของกล่องสุ่มบันนะคะ ก็จะเป็นบันจัมโบ้เลยเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นบันกลางใช่ไหมคะแจ็คพอตจะเป็นบันจัมโบ้มูลค่า 150 บาทค่ะ ซึ่งจะมีตัว rare อยู่ 1 ชิ้นเป็นตัวนี้ซึ่งแบบ rare มากนะคะ จริงๆ นี่เป็นรุ่นแรกของเหมียวบันนะคะ ซึ่งมีอยู่ชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นบันวาเลนไทน์ค่ะ ราคา 150 บาท บันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งมีสีแดงเหลืออยู่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแจ็คพอตของกล่องสุ่มบันมูลค่า 150 บาท ทุกคนก็คิดดู 5 เท่าจากราคาที่ซื้อคุ้มไหมคะ ก็สามารถทักเข้ามาสั่งได้เลยนะคะสำหรับกล่องสุ่มบันราคา 30 บาทนะคะ ใครที่ยังเล่นบันชอบบันก็สั่งตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นนี่เลย เครื่องเขียนต่างๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะคะ น้อยมากๆ แล้วเราจะมาทำกล่องสุ่มสุดพิเศษให้ทุกคนเลยนะคะ ราคากล่องสุ่มอยู่ที่ 200 บาทนะคะ 200 บาทจะได้มูลค่าในเครื่องเขียนเนี่ย เครื่องเขียนต่างๆนะคะ มูลค่าตั้งแต่ 250 จนถึง 600 บาทนะคะ คิดดูคุ้มขนาดไหนนะคะ กล่องสุ่มเครื่องเขียนเนาะ ใครที่เปิดเทอมแล้วกำลังเปิดเทอมหาเครื่องเขียนน่ารักน่ารัก เอาไปจด short note ต่างๆนะคะ พิมพ์ก็แนะนำกล่องสุ่มเครื่องเขียนเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน ค่าส่งเนี่ยอยู่ที่กล่องละ 50 กล่องถัดไปบวกเพิ่มกล่องละ 10 บาทนะคะ ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นกล่องไซส์ 2A หรืออาจจะเป็น 2B อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่นะ ก็คือคุ้มค่ะทุกคน ได้ราคาตั้งแต่ 250 ถึง 600 บาทเลยนะคะ ทักมาสั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับกล่องสุ่มเครื่องเขียนนะ และนี่นะคะก็จะเป็นกล่องสุ่มทั้งหมดของวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถทักมาสั่งได้เลยนะคะบีบสกุชี่ฟินมากๆนะคะ ก็ทักมาสั่งได้เลยนะคะ ให้ไวให้ว่องก่อนสินค้าจะหมดนะคะ พิมพ์รับเฉพาะคนพร้อมโอนนะคะ ไม่แบบรับสั่งเล่นนะทุกคนไม่เอานะ ไม่ผ่อนไม่จองกันนะคะ มีงบเท่าไหร่ซื้อเท่านั้น มีให้ตั้งแต่ราคา 30 จนถึงราคา 1,000 หรือจะซื้อ 1,000 กี่กล่องก็ได้ หรือใครชอบเครื่องเขียนเราก็มีกล่องสุ่มเครื่องเขียนให้ด้วยนะคะ ไปดูกันได้เลยและทักมาสั่งกันนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูของที่เป็นสกุชี่ที่เรามาใส่กล่องสุ่มกันให้แบบชัดๆนะคะ ดูสิ นี่จะมีกล่องสุ่มตรงนั้นด้วยของไอเคมีกล่องสุ่มในกล่องสุ่ม เอ๊ะ มีดิสนีย์นะคะ มีปุ๊บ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  แล้วก็นั่นนะคะ ชิงชิงอันนั้นก็จะเป็นของสุดพิเศษของเรานะคะ แล้วก็เป็นนี่เลย อันนี้เนี่ยจะราคาตั้งแต่แบบ 290 จนถึง 390 บาทต่อชิ้นเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน อันนี้ราคาแบบ 220 220 ทุกคนจะได้คนละ 1 ชิ้น อันนี้ 150 120 120 120 120 130 150 220 120 120 คือทุกคนแต่ละชิ้นมันราคาเกินทุกชิ้น อันนั้นนะคะ 190 บาทค่ะ 120 120 ค่ะ อันนี้ราคา 120 120 นะคะ 1 100 100 130 150 150 120 นะคะ ทุกชิ้นคือราคาดีมากๆนะคะ ก็ทักมาสั่งได้เลยนะคะ